มันได้เท่าไหร่แล้วยายจะได้กินไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินเมื่อวานก็ยังเหลือเยอะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้ แต่งหน้าแทนอยู่กับยาย
เอาแต่ยายไปขาย
เอ้า ไก่ขายพ่อขายแม่นี่แล้วขายผู้อื่นก็ได้มันสิถูกจับ
หยุด หยุด อ่าค่อยนะค่อยบ่ให้จับดอก
เอออ่านอ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จักเม็ดบ่ได้ บ่ได้ว่าจักเม็ดเลย
ป้า ป้าป้ากับบ่บ่อันบ่ให้จับว่าสั่น
โอ้ยบ้าป้าบ่ได้บ่ได้จับตั้งแต่มือใดแล้วป้าน่ะบ่
นี่ปายุนะคะ
จ้า
เดี๋ยว
ป้าไม่ให้จับหรอกค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังผิดป้าให้จับเฮ็ดหยังทายซื่อๆมันบ่ได้เปื่อยออกดอก
บ่ได้เปื่อยว่า
มันบ่ได้เปื่อยคือเกลือถูกน้ำดอก
นี่นะคะ วันนี้
เปียกบนกระทะ
วันนี้ มีอะไรอ่ะ
เปื่อยเด้อแต่ป้าน่ะบ่เป็นหยัง
วันนี้มีชาเย็น ชาเขียว
ไม่ใช่แคนตาลูป
แคนตาลูป
จะให้เด็กกินผลไม้ก่อน
อ๋อ เย็นเย็นชื่นใจ
ใจ
แคนตาลูปของน้องสาวปานกกอกชื่นใจ
ใจเนาะ
วันนี้อากาศร้อนอากาศร้อนนะคะ
มันร้อนก็มาชื่นใจคือว่าแล้ว
นี่เลยลูกนี่ ใครยังไม่มาอยู่ดี เบนเบนเบน
นี่เรียกเรียกเด็กๆน้องๆมา มารับชาเย็นนะคะ ยายยายรับหรือยังชาเย็น หวานหอม
ยังยัง
ชื่นใจ
ใครๆก็ว่าถือชื่นใจ
อร่อยนะ หวานหอมจริงๆ
โอ้ให้หนูเว้นมันตัวน้อยตัวเล็ก
อ๋อ เด็กหญิงเบนก็มารับแล้ว นี่ ลูกสาวแอดเบนนะคะ อันลูกไผ่คอยลูกไผ่คอย
เดี๋ยวนี่เลยวะ
อย่าว่าโทษทีไหม
ผู้เดียวนั้นเนี่ยว่าคนเป็นผีบ้าเด้อ
หุ่นไปแล้วกูเจ๊งไปแล้ว
น้ำคิงขอบคุณค่ะ
นี่ วันนี้วันนี้มีออเดอร์นะคะอ้าวเสิร์ฟเองแล้ว น้องพลอยเสิร์ฟเองแล้ว อืม วันนี้นะคะมี แคตตาลูปนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามน้องสปานก่อนว่ามีกี่แก้ว
ยี่สิบห้าแก้ว มาป้า
สปานคะวันนี้มีกี่แก้วคะ
ป้าจะเอาแล้ว
อ๋อเท่าเดิม ยี่ยี่ห้าแก้วเท่าเดิมนะคะ
น้อยคนยังหรอกม้าบอก ปลาเอง อีฟ้าชมบอกกิน
นี่ค่ะ
ใส่ตัวนี้นะมั้ง
นี่นะใครเป็นสบานพานบุญคะวันนี้คะ สาปาน
พี่ของแท้สวยเหมือนเดิมนะคะ เจ้าเดิมนะคะ
คุณแม่ของแท้สวยนะคะ
แท้สวยค่ะ
วันนี้เด็กๆกินแล้วนะคะ อิ่มอิ่มกันทั่วหน้า
เด็กๆมาอีกนะคะ
ลุกเอาลุกเอาเลยพอดี
แซ่บบ่อยน้อย
กินเป็นป่ะ
เป็นเลย
ป้าดูดบับดูดบับดูด
ไม่มากเลยมันหวาน
แต่พี่สาวกินอีกน้ำอิงบอกไม่กินแล้วอีก
เอาก็อิ่มมาแล้ว
อ้าวน้าเสริมไม่เอาเหรอ น้าเสริมไม่กินเหรอ
ทำไมไม่ให้เด็กชายเสริมบ้าง
เด็กชายเสริมขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี่นะ
เอาไปให้เอาแก้วเดียวนะ
ให้น้าแต่ด้วย
ทำไมไม่เอาอีก
ร้อนๆ
ร้อน เ
ด็กหญิงอะไรนะน้าตายเด็กหญิงแดง
เด็กหญิงแยงก็เอา หยอกหยอกนะคะ หยอกคนแก่ต่ออายุ ต่ออายุเด้อต่ออายุ หยอกหยอกนะคะ
หลานก็ไม่อยากกลับนี่จะกอดด้วย
โอ้ คักบ่หำ
วันนี้น่ะ
เออมันคักเด้อขี้ดินทรายเฮินเฮินอันในแต่นน่ะ นี่นะคะ เด็ก
ๆ
นี่ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ของแท้คนสวยนะคะ ที่วันนี้เป็นสะพานบุญนะ
ไม่หมดนะคะเดี๋ยวเด็กหญิงพีทานด้วยนะคะ
อ๋อ เด็กหญิงพีจะได้มีแรงรำหรือเปล่า ฮะ
ใช่เดี๋ยวจะมีแรงลำนะคะ
ว้าว
เพราะเมื่อกลางวันเนี่ยแดดร้อนมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
คุณของแท้สวยนะคะขอให้สุขภาพกายแข็งแรงนะคะอยู่ดีมีสุขร่ำร่ำรวยๆจ้านะคะ
วันนี้น้องพลอย น้องพลอยแต่งตัวหรือยังกี่โมงแล้วเนี่ยห้าโมงแล้วนะ
รอย่าก่อน
อ๋อย่าไปไหน
ย่ากำลังมาอยู่
อ๋อย่าไม่อยู่นะคะ ต้องรอย่า
เพราะว่ามีย่าด้วย
อ๋อ
ห้าโมงแล้วห้าโมงกว่าเดี๋ยวเราห้าโมงครึ่งเราก็ไป
ตามมาเอ้าเด็กหญิงสมควรก็ ก็อยากแบบเย็นชื่นใจ
ใครน้องว่าเย็นชื่นใจ
แม่ไปตามงานไงแม่อ่าเขาเขาขายอะไรนะเฉาก๊วยเออเฉาก๊วยเย็นเย็นชื่นใจ
ถ้าเขาขาดคนคนมาหาไม่ได้
อืมค่ะ วันนี้วันนี้ วันนี้นะคะ มันได้ปากขอแดงเด้อมื้อนี้มีแห้งจักหน่อยตัวละมื้อนี้วันนี้ปากแดงโอ้เป็นเพราะชะชะทาลิปยายรองนี่เอง วันนี้ปากมีแรงนิดหน่อย ปากมีแรงนิดหน่อยนะคะ
ถ้าไม่อิ่มมาเติมได้นะคะ
ปากมีแรงแล้ววันนี้
ถ้าไม่อิ่มมาเติมได้นะคะ
ผิวก็สิงามๆซะพอมีแห้งดอกมื้อนี้เยอะดูยายหัวเราะ ยายหัวเราะค่อยเด้อ
มั้ง
นะ
สงสัยมันปลดปล่อย
อ๋อ ยายบอกว่าสงสัยน้าต่ายได้ปลดปล่อย
โอ้
อืม นี่นะคะ ขอบคุณคุณแม่ของแท้สวยด้วยนะคะ วันนี้ทำให้ยายเย็นชื่นใจ
ไปกินทุกวัน
ได้กินทุกวันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
คนหล่อมาแล้ว คนหล่อมาแล้ว
ตาชาญไม่กินบ่ เดี๋ยวเอาไปให้ตา
นี่ เลือดไปคุยที่ไหนบอกอยู่นะบอกเขาเห็น
อืม เดี๋ยวจะเอาไปให้ตานะคะหนึ่งแก้ว อืม เราจะไปให้ตา เพราะ เย็น อืม อ้าว ของน้าแตก็มีนะ อันนี้ของตาชาญนะ อันนี้แก้วน้าต่าย อันนี้แก้วน้าแต
นั่นแหละแต่ว่าเหมือนกันเลย ถ้า ถ้ากินเท่ากันก็จะหลงกัน
อืม แมน อัน เป็นไดเกาะมือนี่ เป็นไดเกาะ
นะ
อันได้ยินข่าวว่าจังไดเกาะเมื่อเมื่อ
วันนี้เข็นครกขึ้นขึ้นภูเขา เหนื่อยจริงๆไป เข็นรถไถ
อ๋อ ว่าแม่นเข็นครก เจ้าพอคือว่าเอาเข็นขึ้น เข็นขึ้นมาหยังครกสันดอกหว้าสันดอกหว้า
เอา
เอาให้ให้เพิ่น
ไปเอาเอารถไถใส่ล้อกับพากันซุกมาด้วย
ให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นกินก่อน เพิ่นเมื่อยแห้ง เพิ่นเมื่อยแห้ง นี่ เหลือกี่แก้วคะสัปปะ อ้าว เพิ่งรู้ว่ามีถุง ถุงหิ้ว อืม
มีก็อักมา
ต้องขอบคุณคุณแม่ของแท้สวยด้วยนะคะ ที่ให้ยายเย็นชื่นใจนะคะ
ชอบที่น่ารัก
นี่ ค่ะ นี่ถ้ายังไง ถ้ายังไง คลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอก วันนี้นะคะ
สับตะไคร้ใบมะกรูดด้วยใช่ไหม
ใจด้วยนะคะ
สับตะไคร้ใบมะกรูดด้วยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ขาด้วย
เออ
ขาด้วยนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย <laughs>